วันนี้มาไลฟ์สดนะครับ ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าครับ เพราะว่า เมมโมรี่ในโทรศัพท์จะเต็มแล้วครับ ก็เลยไลฟ์สดอีกทีหนึ่งวันนี้นะครับ พามาดูวัวนะครับ สมาชิกใหม่นะครับ ยายซื้อมาให้เลี้ยงนะครับ แม่ซื้อมาให้เลี้ยงสองตัวนะครับ เป็นวัวไทยกลางนะครับ เป็นวัวไทยบ้านๆนะครับ เขาแยกลูกมานะครับ ราคาไม่แพงครับ เพราะว่าเขาผอมด้วยครับ ดูกระดูกครับ ดูกระดูกซี่โครง <laughs> ผอมมากนะครับ นี่ครับ ไอตัวเนี้ยเขาเพิ่งมาส่งตอนช่วงบ่ายนะครับ สองตัวนี้ซื้อมาไม่ตัวละไม่ถึงหมื่นนะครับ ตัวละไม่ถึงหมื่น ก็จะลองมาเลี้ยงดูนะครับว่าเขาจะอ้วนเร็วไหมกินเก่งไหมแต่เท่าที่ดูนะครับ แต่เท่าที่ดูเขาก็อ้วนดีนะครับ นะครับ ดูอ้วนดีอ๋อไม่ใช่อ้วนดี <laughs> เบลอร์แล้วผมเริ่มเบลอร์ครับ กินเก่งนะครับ ตัวเนี้ยกินหญ้าเก่งตัวที่ได้มาก่อนนะครับ ได้มาเมื่อวานเอ้ยเมื่อวันก่อน เมื่อวันซืนได้มา แล้วก็แม่เขาติดใจครับ ราคามันไม่แพงก็เลยให้เขาเอามาให้อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ สีคล้ายๆกันสีมะขาม สีเม็ดมะขามสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้ผอมมาก ผอมแต่ว่าดูแววตาดูสุขภาพโดยรวมนะครับ สุขภาพโดยรวมเขาก็อ้วนดีครับ เอ้ยโอ้ยเบลอละเริ่มเบลอผมเป็นอะไรเนี่ยวันเนี้ย <laughs> สุขภาพโดยรวมเขาดีครับดีสุขภาพดีไม่ใช่วัวที่ป่วยนะครับ ไม่ใช่วัวเป็นโรคนะครับ จากที่ผมประเมินดูนะครับ จากที่ประเมินดูก็จะเป็นวัวที่ขาดหญ้านะครับ ขาดอาหารนะครับ ดูกระดูกซี่โครงเหลือแต่ซี่โครงครับนะครับนี่ครับ ลองเลี้ยงดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะถ่ายพยาธินะครับ แล้วก็ยาบำรุงให้เขานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะทำเลยนะครับ ลองเลี้ยงดูนะครับ ถ้าอ้วนก็อาจจะแบ่งนะครับ วัวสองตัวนี้อาจจะแบ่งนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจก็ทักได้นะครับ ทักได้ เดี๋ยวเลี้ยงให้อ้วนก่อนให้เขาสุขภาพแข็งแรงพร้อมย้ายบ้านนะครับ เพราะว่าที่ซื้อวัวชุดนี้มาเลี้ยงนะครับ คือแม่เขามีเงินก้อนหนึ่งเนาะไม่ได้เยอะหรอก แล้วก็ถ้าเก็บไว้มันก็จะหมดนะครับ ก็จะใช้หมดแม่ก็เลย ผมก็เลย เสนอนะครับ ว่าให้ซื้อวัว แล้วผมจะเป็นคนเลี้ยงให้นะครับ ลองดูครับ เพราะว่าผมก็ไม่มีงานประจำด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ว่างงาน งานประจำไม่มีนะครับ ก็เผื่อจะเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ส่วนควายนะครับ ส่วนควายก็เลี้ยงอยู่ในคอกเดียวกันนี่แหละนะครับ ผมเพิ่งกั้นคอกให้เขาเมื่อช่วงบ่ายนะครับ ก็ยังไม่ได้ไอ้นี่เท่าไหร่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเอาไปกินหญ้าที่ทุ่งนานะครับ นะครับ พร้อมมาก ไอ ตัวโตนี่น่าจะสูงประมาณ 130 135 ได้อยู่นะครับ ตัวใหญ่อยู่ ตัวสูงอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะประมาณ 125 126 นะครับ ส่วนควายนะ อัปเดตควายนิดนึงนะครับ เมื่อวานก็ได้ทำคลิปอัพคลิปลงอยู่นะครับ ผมตรวจท้องแล้วนะครับ ตรวจท้องควาย ก็แตงกวา แตงไทย แล้วก็ก้อนทองนี่ท้องนะครับ แตงกวานี่แตงกวาน่าจะประมาณ 70% เพราะว่าเขา เพิ่งผ่าน 2 รอบนะครับ เดี๋ยวรอรอบ 3 เดี๋ยวผมตรวจให้มันชัวร์อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนก้อนเงินก็นะครับ ตรวจเมื่อวาน แล้วตอนเย็นก็เห็นเมือกไหลเลยครับ ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร <laughs> เดี๋ยวต้อง ดูไปเรื่อยๆครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆ สังเกตอาการ นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ให้ดูสมาชิกใหม่เฉยๆนะครับ โอเคครับผม